บ่ะนอยออมแอมผักชั้นดียาชั้นเลิศ phatta supasit เจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูผักพื้นบ้านตังภาคเหนือเจ้า ที่หันอยู่นี่ก็คือบ่ะนอยออมแอมเจ้า หรือว่าบวบขนาดเล็กเนาะ หลายๆพื้นที่เปิ้นอาจจะฮ้องว่ามะนอยออมแอมนะเจ้า เป็นบวบขนาดเล็กชนิดหนึ่ง เนี่ยเจ้า กินได้ทั้งสดแล้วก็ต้มเจ้า จะผัดจะแกงก็ได้ ลวกกับน้ำพริกกับลำเจ้า รสชาติจะดีมากๆเลย บ่ะนอยออมแอมนั้นส่วนมากจะปะกันเฉพาะทางภาคเหนือเนาะ ภาคอื่นนี่บ่ค่อยมีเท่าใดเจ้า อาจจะมีอยู่แต่บ่ค่อยเยอะเนาะ จะเยอะทางภาคเหนือเจ้าคุณผู้ชม สำหรับสรรพคุณทางยานั้น เปิ้นมีพอตัวเหมือนกันเจ้า อันนี้ นี่หน่วยตังในของเปิ้นเนี่ยเจ้า ผลต้มดื่มกับน้ำช่วยบำรุงโลหิตเจ้าคุณผู้ชม เมล็ดใช้เป็นยาบำรุงธาตุในร่างกายเนาะ แก้ไข้ไข้จับสันนะเจ้า ใช้ผลแห้ง ผลที่ตากแห้งนะเจ้า เอาแห้งๆเลยสิบห้าผล นำไปต้มกับน้ำพอประมาณนะเจ้า เคี่ยวให้เหลือหนึ่งส่วนสาม แล้วก็เอามาดื่มก่อนอาหารเช้าแล้วก็เย็น หรือว่ากินในช่วงที่มีอาการไข้เจ้า ผลอ่อนๆแบบนี้ ผลอ่อนแบบนี้เนาะ จะช่วยแก้อาการสะอึกได้ดีเจ้า ไผ่ที่สะอึกกึกอึกอึกนะเจ้า เอาบ่ะนอยออมแอมไปต้มกินหรือว่ากินดิบๆก็ได้เจ้า อาการสะอึกนั้นหายเลย เมล็ดช่วยขับน้ำดี บำรุงน้ำนม โดยเฉพาะท่านหญิงที่คลอดบุตรนะเจ้า แนะนำให้หาบ่ะนอยออมแอมนี่มากินเลยเจ้า เพราะว่ามีสรรพคุณ รักษามดลูกหลังจากคลอดบุตรเนาะ บำรุงมดลูก บำรุงน้ำนมแบบนี้เจ้า บ่ะนอยออมแอมนั้นมีสรรพคุณทางยาตั้งแต่รากจนถึงยอดเลยเจ้า สำหรับท่านที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปเนี่ยการเนี่ยงานมา ปวดกล้ามเนื้อขนาดเลย ปวดแบบนี้เจ้า ก็จะใช้รากของเปิ้ลเนาะ เอารากแห้งเจ้ามาบดบดบดผสมกับน้ำร้อน ใช้เป็นยาทาถูหรือว่ายานวดเจ้า กล้ามเนื้อบริเวณที่ปวดเมื่อยก็จะหายไป อันนี้เป็นสรรพคุณทางยาของบ่ะนอยออมแอมเจ้า สรรพคุณของเปิ้ลก็มีพอตัวของเปิ้ลเนาะ จะเอาไปกินไปพัดไปลวกไปแกงได้หมดเจ้า หรือว่าจะกับ น้ำพริกเป็นหน่วยดิบๆแบบนี้ก็ได้ นี่หน่วยตังไหนเปิ้ลจะเป็นแบบนี้เจ้าคุณผู้ชม บ่ะนอยออมแอมเนาะ หรือว่าบวบขนาดเล็กเจ้า อันนี้พัดมาบอกสรรพคุณของบ่ะนอยออมแอมให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบเนาะ ว่าสรรพคุณทางยาเปิ้ลก็มีพอตัวเหมือนกันเจ้า